คลิปข้างต้นแนะนำโรงพยาบาลที่ทำโครงหน้าแล้วใช่ไหมคะ แต่คลิปนี้นะคะ แป้งจะมาแนะนำโรงพยาบาลขากรรไกรให้กับทุกคนกันค่ะว่าโรงพยาบาลขากรรไกรที่แป้งส่งแล้วปลอดภัย และระบบหลังบ้านโรงพยาบาลไหนบ้างที่แป้งจะแนะนำค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารายการขากรรไกรเป็นรายการที่อยู่เหนือสุดเลยค่ะ นั่นก็คือเป็นรายการที่ยากมากที่สุด ไม่ใช่ว่าหมอโครงหน้าสามารถทำได้ทุกคนนะ หมอขากรรไกรมีน้อยมาก และความชำนาญไม่ใช่ว่าแบบอยู่มาจับโครงหน้าแล้วไปจับขากรรไกรไม่ควร บอกเลยค่ะต้องมาด้วยความชำนาญจำนวนเคสแล้วก็ประสบการณ์เลยค่ะทีนี้เรามาเกริ่นก่อนนะคะว่ารายการทำขากรรไกรเนี่ยมันแตกต่างจากโครงหน้ายังไงแป้งจะสรุปให้สั้นๆเลยนะคะนั่นก็คือการทำขากรรไกรอะค่ะมันเป็นการทำเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเท่านั้น นั่นก็คือคนที่มีปากยื่นฟันล่างขบฟันบนหน้ายาวมาเป็นมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่าขากรรไกรถอยเข้าไปที่ไม่สามารถแก้ไขด้วยโครงหน้าค่ะอันนี้จะต้องแก้ไขด้วยการทำขากรรไกรทีนี้การทำขากรรไกรอะค่ะมันเป็นการแก้ไขปัญหาเนาะนั่นก็คือว่าพอเวลาที่ปากเรายื่นออกมาค่ะเราก็จะเป็นการถอยเข้าไปคือการสบฟันปกติแล้วทำไมเราถึงเรียกว่าการแก้ปัญหาเพราะว่าอะไรบางคนมีปัญหาแบบนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยแล้วก็จิตใจของเราด้วยถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนั่นก็คืออะไรเวลาที่เราเคี้ยวอาหารนะคะมันจะไม่สามารถที่จะเคี้ยวได้ละเอียดกว่าคนที่ขบฟันปกติก็คือเคี้ยวอาหารไม่แหลกพอกินเข้าไปปุ๊บอะค่ะมันก็เป็นหน้าที่ของลำไส้เนาะมันก็จะแบบว่าอาจจะเป็นโรคลำไส้โรคระบบย่อยโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายปัจจัยหลายเหตุต่างๆหรือบางคนแบบหายใจไม่สะดวกก็มีนะคะนั่นก็คือแบบนอนกรนคือการนอนกรนอะเราอาจจะแบบเป็นเรื่องปกตินะแต่สำหรับบางคนนะคะกรนแบบว่าแล้วมันทำให้เราหายใจผิดจังหวะก็สามารถทำให้เราอะหลับไปเลยก็ได้หลายๆคนอาจจะเห็นบ้างนะคะที่แบบว่านอนกรนถึงขนาดว่าเวลานอนอะค่ะจะต้องใช้เครื่องแบบว่าช่วยหายใจอะไรเงี้ยให้มันควบคุมจังหวะเงี้ยก็มีหรือแม้กระทั่งเรื่องจิตใจบางคนอะคือเวลาที่เราหน้ายาวมากเกินไปหน้ามะม่วงมากเกินไปฟันล่างขบฟันบนถ้าทุกคนนึกภาพออกนะพูดตรงๆว่าไม่มีใครสวยจากโครงหน้าแบบนี้ค่ะทุกคนคือมันเป็นปัญหาเรื่องจิตใจเรื่องอะไรคือมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องโดนล้อเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองคือบางคนนะคือถ้าหนูได้แก้นะถ้าหนูได้ทำนะมันจะทำให้ชีวิตหนูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีมันจะทำให้แบบหนูดูสวยขึ้นมาทันทีหรือบางคนแบบว่าเฮ้ยแค่แบบปรับโครงหน้าอย่างเงี้ยสวยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเราไม่สวยใช่ไหมล่ะคือเราก็อยากสวยอะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องจิตใจอะค่ะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่ามันเสริมความมั่นใจให้กับเราได้นั่นเองค่ะแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะว่าโรงพยาบาลไหนบ้างที่แป้งจะแนะนำเรื่องการทำขากรรไกรนั่นเองค่ะนั่นก็คือโรงพยาบาลแรกโรงพยาบาลบาโนบากิคุณหมอโอนั่นเองค่ะต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนรู้จักจากรายการเลยมีอีกนะคะคุณหมอท่านนี้นะคะเป็นคุณหมอที่ใจดีมากใจดีจริงๆไม่ดุเลยคือคุณหมอให้ความละเอียดแบบครับอธิบายอย่างนี้เปิดดูรีวิวให้บอกให้ว่าเราควรทำอย่างนี้คือมีเคสของแป้งนะที่แบบว่าคือมันจะมีเคสที่แบบว่าเป็นก้ำกึ่งเนาะว่าอาจจะโครงหน้าหรืออาจขากรรไกรอย่างเงี้ยคือมันต้อง CT ให้เห็นก่อนว่ามันจะเหมาะประมาณไหนซึ่งก็คือจองขากรรไกรไปแหละอะไรอย่างเงี้ยคือพอไปดูหน้างานปุ๊บคุณหมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำขากรรไกรหรอกแก้ไขแค่โครงหน้าเพราะว่าเราอะไม่มีปัญหาเรื่องขากรรไกรนั่นแสดงว่าคุณหมอจริงใจมากๆค่ะทุกคนซึ่งคุณหมอโอบาโนบากินะคะต้องบอกก่อนว่าเรื่องความชำนาญทุกคนไม่ต้องห่วงอย่างแน่นอนเพราะว่าประสบการณ์การทำขากรรไกรนะอย่างเคสเนี้ย แล้วก็เคสเนี้ยทุกคนเห็นไหมเป็นเคสที่ยากแล้วหนักมากนะ คุณหมอโอยังเอาอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ1ใน 3 แนะนำคุณหมอโอบาโนบากิค่ะ ต่อมาโรงพยาบาล EU ค่ะ อย่างที่แป้งบอกไปคลิปของโครงหน้านะคะ แป้งก็แนะนำเช่นกัน และก็คลิปของขากรรไกรต้องมีโรงพยาบาล EU ค่ะ ที่แป้งบอกนะคะว่าโรงพยาบาลนี้เขารักษาแค่การทำขากรรไกรแล้วก็โครงหน้าเท่านั้น ก็คือมีรายการแค่นี้จริง ๆ ก็คือจับแค่โครงหน้าขากรรไกรโครงหน้าขากรรไกรแล้วความชำนาญมันจะไปไหนอะก็อยู่ในมือหมอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณหมอที่ EU นะคะจะมีคุณหมอชินแล้วก็คุณหมอคิมนั่นเองค่ะ ที่ผ่าตัดขากรรไกรและก็โครงหน้า และหลายคนบอกไม่รู้จักโรงพยาบาลนี้เลยก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่คนไทยแบบบินมาทำศัลยกรรมอะค่ะเขามาทำรายการเยอะอย่างเช่นตาโครงหน้าจมูกอะไรอย่างเงี้ยพอมีรายการที่มันแบบเป็นตาเป็นจมูกเงี้ยเราต้องตัดทิ้งออกไปละคือมันเหมาะกับคนที่แบบว่าอยากมาทำโครงหน้าแล้วก็แก้ไขด้วยขากรรไกรโดยเฉพาะ ซึ่งถ้ามีแค่รายการเดียวแบบเนี้ยแป้งจะแนะนำที่นี่เข้าไปด้วย แต่ถ้ามีรายการอื่นเข้ามาปุ๊บแบบเงี้ยแป้งก็จะตัดโรงพยาบาลนี้ออกเพราะว่าโรงพยาบาลนี้เขาไม่ได้มีรายการอย่างอื่น ถ้าใครแบบอยากได้แบบที่เป็นโครงหน้าหรือแม้กระทั่งขากรรไกรโดยเฉพาะอะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นนะคะแป้งแนะนำคุณหมอ EU นั่นเองค่ะ และโรงพยาบาลสุดท้ายที่แป้งจะแนะนำนะคะนั่นก็คือโรงพยาบาล1%นั่นเองค่ะ ทุกคนไม่คุ้นหูอย่างแน่นอน ระบบดีเหมือนที่แป้งกล่าวข้างต้นค่ะ เพราะว่าเหมือนที่แป้งพูดเลยว่าทุกโรงพยาบาลที่แป้งเสนอค่ะจะต้องเป็นโรงพยาบาลที่ระบบดี ไม่ใช่แค่ความปลอดภัย แต่ระบบหลังจากที่เราผ่าตัดจะต้องดี ซึ่งโรงพยาบาล1%นะคะ ถ้าเป็นรายการขากรรไกรนะคะ ปกติถ้าแป้งจะแนะนำอะค่ะจะเป็นคุณหมอลีแทซองกับคุณหมออิมใช่ไหม แต่ถ้าเป็นรายการขากรรไกรอะค่ะ แป้งจะแนะนำคุณหมอรีแทซองเท่านั้นค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าคุณหมอรีแทซองอะค่ะเขาอยู่ที่1%นะไม่ใช่ว่าแป้งอะจะแนะนำเป็นคุณหมอใหม่นะเคสขากรรไกรที่แป้งส่งเยอะที่สุดอยู่ที่คุณหมอลีแทซองค่ะทุกคน คนรีวิวจากเกาหลีเยอะมาก คนเกาหลีมาทำเยอะมากๆ คือให้คะแนนเยอะมากๆ แล้วเรื่องฝีมือคือมันไม่มีความแบบสงสัยอย่างแน่นอนเพราะว่าคุณหมอท่านนี้แป้งส่งบ่อยมากแล้วก็ส่งเยอะมาก แล้วคุณหมออยู่ที่นี่ยังไงซะแป้งก็ต้องตามมาค่ะ และระบบเขาดีมากๆ ซึ่งคุณหมอลีแทซองนะคะเป็นคุณหมอที่สามารถทำโครงหน้าแล้วก็ขากรรไกรและเป็นโรงพยาบาลที่ปลอดภัยมากๆ เรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงค่ะ ถ้าไม่เก่งจริง ถ้าไม่ชำนาญจริงแป้งจะไม่ส่งคนไข้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แป้งแนะนำ3โรงพยาบาลเกี่ยวกับการทำขากรรไกรให้กับคนไข้ค่ะ คือแป้งคัดมาให้แล้ว แต่แป้งอยากฝากให้ทุกคนนะคะ ศึกษาข้อมูลก่อนว่าเราเหมาะกับการทำขากรรไกรไหมหรือเหมาะกับการแค่ทำโครงหน้า คือเราต้องตีโจทย์ให้แตกค่ะว่าพื้นฐานของเราเป็นแบบไหน เหมาะกับแบบไหน สไตล์ความชอบเป็นแบบไหน แล้วเราค่อยมาคัดเลือก คือแต่ละโรงพยาบาลนะคะ ราคาเขาจะไม่เหมือนกัน เทคนิคเขาอาจจะไม่เหมือนกัน และบางทีนะคะ ความชอบของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูว่าพื้นฐานของเราอะค่ะเหมาะแบบไหน หรือถ้าหากอยากให้แป้งแนะนำแป้งแนะนำให้ได้ค่ะ ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าต้องเลือกโรงพยาบาลไหน ไม่ใช่เลือกแค่โรงพยาบาลอีกต้องมาเลือกหมออีก ไม่ใช่แค่หมอต้องมาเปรียบเทียบราคามาเปรียบเทียบโปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งในการเลือกเอเจนซี่อะไรเงี้ยเขาจะดูแลเราดีแค่ไหน อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะทุกคน ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกราคาที่ถูกที่สุดนะทุกคน สิ่งที่จะต้องคำนึงมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องประสบการณ์และฝีมือแล้วก็ผลลัพธ์นั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีแผนทำขากรรไกรนะคะแล้วไม่อยากที่จะแบบว่าอยู่คนเดียวว้าเหวอยากให้คนที่ onsite ที่เกาหลีดูแลกันจริงๆอะค่ะแป้งอยากให้คนไข้ของแป้งนะคะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดก็เป็นทริปศัลยกรรมที่อุ่นใจมากที่สุดค่ะเพราะแป้งจะ onsite อยู่ที่เกาหลีดูแลเคสลูกค้าทุกท่านไม่ใช่ดูแลผ่านไลน์อย่างแน่นอนค่ะ